พันเอกวันชนะสวัสดีรองโฆษกกลาโหมเปิดเผยว่าสำหรับการสนับสนุนการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในเดือนพฤษภาคมนี้กระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพยังคงให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยสนับสนุนจำนวนเจ้าหน้าที่และจำนวนคนสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในเรื่องสถานที่สนับสนุนในเรื่องยานพาหนะและสนับสนุนในเรื่องการประชาสัมพันธ์ดังนั้นการขอเข้ามาหาเสียงในหน่วยทหารสามารถทำได้เพราะเราเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนทุกพรรคการเมืองและผู้สมัครอิสระแต่การเข้ามาอาจจะมีข้อจำกัดบ้างเล็กน้อยเช่นเรื่องเวลาจึงขอให้การเข้ามาหาเสียงในหน่วยทหารจะต้องทำเรื่องขออนุญาตก่อนจากนั้นทางหน่วยทหารจะแจ้งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งและกรุงเทพเพื่อประกาศให้ผู้สมัครในแต่ละพรรคและผู้สมัครในนามอิสระเข้ามาหาเสียงวันและเวลาเดียวกันเพื่อที่ทางหน่วยทหารจะได้อำนวยความสะดวกหากเข้ามาไม่พร้อมกันคนที่เข้ามารับฟังจะไม่เป็นกลุ่มก้อนด้วย ส่วนจะมีการฆ่าโทษหนักอย่างไรหากมีหลักฐานพบว่ากำลังพลหรือทหารชั้นผู้ใหญ่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการการเลือกตั้งนั้นพันเอกวันชนะกล่าวว่าการดำเนินการในส่วนบุคคลที่ทำให้การเลือกตั้งที่ไม่เป็นตามความยุติธรรมก็มีอัตราโทษตามกฎหมายอยู่แล้วถ้าพบว่ามีความผิดจริงนอกเหนือจากนี้ หากพบว่าผิดระเบียบของกองทัพก็จะมีโทษทางวินัยของกองทัพตามไปด้วยทั้งศาลทหารและศาลปกติซึ่งในส่วนของข้าราชการทหารยืนยันว่าจะได้รับโทษมากกว่าพลเรือนถ้าทำผิดกฎหมายอย่างแน่นอนในกรณีที่กฎหมายบ้านเมืองไม่สามารถเอาผิดได้ซึ่งที่ผ่านมาเราต้องดู เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับกำลังพลด้วยขอยืนยันอีกครั้งว่ากองทัพวางตัวเป็นกลางและพร้อมที่จะสนับสนุนการเลือกตั้งในทุกสนามเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยและยินดีที่จะสนับสนุนทุกภาคส่วนในการจัดการเลือกตั้งให้มีความบริสุทธิ์และยุติธรรมมากที่สุด